สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็ พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็มาดูลักษณะข้าวก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ ผมว่าผมจะเก็บเกี่ยวพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูระดับ ความแห้งของเมล็ดข้าวนะครับ ก่อนเก็บเกี่ยว ก็จะให้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ให้ข้าวเหลืองประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วมันจะติดเขียวโคนนิดหน่อยนะครับ โคนรวงคุณดูลักษณะโคนรวงนะครับนี่ นี่นะครับ โคนรวงมันจะติดเขียวนิดเดียวนะครับ ก็คือเหลืออยู่ประมาณ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวเนี่ย คุณดูนะครับ จากปลายรวงมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีอยู่โคนรวงนิดเดียวนะครับ โคนรวงจะติดเขียวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะเอาน้ำหนักติดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ นี่นะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ โคนรวง ก็คืออย่างเงี้ยเกี่ยวได้เลยนะครับ เราปล่อยน้ำ ก่อนเก็บเกี่ยวแค่ ห้าวันนะครับ ก็คือ อธิบายอย่างนี้ ถ้าดินของใครเป็นดิน ทรายนะครับ ดินทรายดินเหนียวอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าทรายปนเหนียว หรือว่าทรายปนร่วน เราจะปล่อยน้ำก่อนเก็บเกี่ยวก็คือ สามวันนะครับ ก่อนเก็บเกี่ยวหรือห้าวันก่อนเก็บเกี่ยวครับ เราจะปล่อยน้ำ ก่อนเก็บเกี่ยวไม่เกินห้าวันนะครับ นี่ก็คือลักษณะดินนะครับ ดินดินยังชุ่มอยู่นะครับ คุณดูลักษณะดินนี่นะครับ ก็คือลักษณะดินเนี่ยยังชุ่มอยู่นะครับ แต่ข้าวเนี่ยสุกแล้วนะครับ นี่สุกแล้วนะครับ อ่า นี่คือลักษณะเห็นไหมครับ ว่าจะเหลือโคนนิดเดียวนะครับ ความชื้นจะติดโคนแค่นิดเดียว นะครับ ก็คือปลายรวงเนี่ย ปลายรวงไปจนถึง กลางรวงเนี่ยจะแห้งแล้วเหลือแค่โคนรวงหน่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูนะครับ ลักษณะเมล็ดข้าว ที่เราปล่อยน้ำออกนะครับ แล้วเมล็ดข้าวการสุกแก่ของเมล็ดนี่นะครับ แล้วเกี่ยวในลักษณะประมาณนี้ความชื้นมันจะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับ ก็คือคุณจะปล่อยให้มันแห้งกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่คุณก็จะไม่ได้น้ำหนักนะครับ ได้ความสวยความอะไรจริง แต่จะไม่ได้น้ำหนัก สูตรใครสูตรมันเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ผมแค่อธิบายในลักษณะ การเก็บเกี่ยวในรูปแบบข้าวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะปล่อยให้สุกประมาณแค่นี้พอนะครับ อันนี้สำหรับคนที่จะเอาราคานะครับ ถ้าอยากได้ราคา คุณต้องเกี่ยวให้แบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับก็คือแห้งนะครับแห้งตั้งแต่ปลายเม็ดเหลือโคนรวงนิดเดียว นะครับอันนี้คือสำหรับคนที่จะเอาราคานะครับ ถ้าสำหรับคนที่จะไม่เอาราคา ก็คือจริงๆคุณต้องเกี่ยวไปแล้วนะครับอันนี้อยู่ที่ร้อย เจ็ดวันนะครับห้าสี่ห้าหนึ่งข้าวอายุร้อยเจ็ดวันนะครับจะเก็บเกี่ยว นะครับแต่ถ้าคนที่แบบ อยากจะให้มัน ไม่เหลืองขนาดนี้นะครับนี่ คือถ้าคนไหนที่ไม่ได้อยากให้มันเหลืองขนาดนี้ นะครับ อันนี้คือมันเหลืองเหลือแค่โคนนิดเดียวนะครับนี่โคนนิดเดียวอันนี้ก็จะได้ราคาแน่นอนนะครับแต่ถ้าคนแบบ มองว่ากลัวจะไม่ได้น้ำหนักก็ให้มันเกี่ยวอยู่ประมาณว่า ติดเขียวเขียวโคนสักครึ่งรวงนะครับเหมือนแปลงที่ผมเคย ไปทำคลิป อีกแปลงหนึ่งให้ทุกท่านอะที่แบบ ติดเขียวเยอะๆหน่อยนะครับติดเขียวโคนเยอะๆหน่อยแบบนั้นจะได้น้ำหนักดีนะครับแต่จะไม่ได้ราคานะครับแต่ก็ คุณก็ลองวิเคราะห์เอาระหว่าง การที่คุณได้น้ำหนักดีกับการที่คุณได้ ราคาดีอ่ะอันไหนมันจะได้กำไรมากกว่ากันอันเนี้ยมันก็อยู่ที่การพิจารณาของแต่ละคนว่าคุณต้องการแบบไหน นะครับส่วนตัวผม ชอบ ได้น้ำหนักมากกว่านะครับส่วนที่ตอนนี้ทำไมผมถึงเอา เมล็ดข้าวสวยหรือให้ข้าวมันแห้งดีที่สุด เพื่อ จะเอาราคาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ตอนนี้ข้าวราคามันลงนะครับ ข้าวราคามันลงเหลือเกียนละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน กว่าบาท ผมก็เลยต้องเอาให้เขาไม่ติหน่อยแล้วอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ มันเป็นพันห้าสี่ห้าหนึ่ง ลงสีเขาไม่ซื้อเขาไม่รับแล้วก็ไม่ซื้อไม่รับหลายเจ้าแล้วแล้วก็ปิดรับปิดหลายเจ้าแล้วนะครับฉะนั้น ผมเคยบอกพวกคุณแล้วว่าข้าวเถื่อนอ่ะ ถ้าทำแล้วอ่ะคุณต้องเกี่ยวให้มันสวย นะครับไม่งั้นเขาจะไม่รับนะครับเนี่ย แล้วไอการที่ผมบอกว่าให้ทุกคนปล่อยน้ำก่อนเก็บเกี่ยว สามถึงห้า วันเพราะอะไรนี่นะครับ ถ้าเราปล่อยน้ำเร็วอ่ะเห็นไหมครับว่าเมล็ดเราเนี่ย มันยังเข้าเมล็ดไม่ดีเนี่ยมันจะเริ่มม้านนะครับนี่เมล็ดก็จะไม่ใสม้านเห็นไหมครับติดเขียวเนี่ย นะครับ เนี่ยครับเมล็ดมันจะเขาเรียกเข้าเมล็ดไม่ดีปุ๊บคราวนี้เมื่อมันเข้าเมล็ดไม่ดีปุ๊บ เมล็ดพวกนี้มันจะเป็นขี้รีบเยอะครับเพราะว่ามันจะดึงน้ำจากเมล็ดเนี่ยลงไปลงไปสร้างในต้นได้อีกครับ นี่แหละครับคือ ถ้าเราปล่อยน้ำเร็วไปนะครับเอาพอดีพอดีเอา จาก ความเข้าใจของแต่ละคนนะผมพูดอย่างนี้เอาความเข้าใจของแต่ละคน คุณเข้าใจแบบไหนคุณก็ปล่อยไปแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวผม ผมจะปล่อยก่อนเก็บเกี่ยว ห้า ห้าวันนะครับหรือว่าสามวันก่อนเก็บเกี่ยวนะครับดินจะอยู่ในลักษณะชื้นๆแฉะๆนะครับแล้วข้าวเราเนี่ยจะต้องเหลืองสุกหมดแล้วในขนาดดินชื้นๆแฉะๆเหลือโคนๆนิดๆนะครับเพื่อเอาน้ำหนัก ส่วนดินเหนียวเหรอครับดินเหนียวก็ต้องบอกว่าดินเหนียวหล่มหรือว่าดินเหนียวทรายนะครับเป็นแบบสองแบบนะถ้าดินเหนียวหล่มอ่ะ คุณต้องปล่อยน้ำไปต้องนานแล้วนะครับ ก็คือปล่อยน้ำก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยห้า ห้าวันก็ได้นะครับหรือว่ายี่สิบวันก็ได้นะครับแต่ถ้าปล่อย เร็วไปก็อาจจะม้านหมดนะครับม้านก็คือไม่ไม่ไม่เข้าเม็ดนะครับเขาเรียกว่าไม่เข้าเม็ด แล้วเมื่อมันไม่เข้าเม็ด ปัญหาก็ จะทำให้ข้าวเนี่ยเป็นขี้รีบเยอะนะครับส่วนใหญ่ นะครับ อันนี้ก็คือรอยหมาเหยียบนะครับก็ต้องทำใจนะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับก็พามาดูนะครับ ลักษณะข้าวที่จะปล่อยน้ำนะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับเม็ดเป็นสีฟางอย่างนี้เลยนะครับนี่ เหลือคนโคนรวงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เม็ดดีเม็ดสวยนะครับโอเค ครับตามลักษณะนะครับ คุณจะเอาสวยแค่ไหนก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ จะเอาติดเขียว หรือจะเอาแห้งหรือจะวัดความชื้นถ้าเราไม่อยากแบบมีปัญหากับโรงสีแบบไปปุ๊บเขารับเลยแน่นอนเนี่ยให้ราคาดีไม่เกี่ยงเนี่ยก็คือให้สวยๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ปลูกข้าวไอ้นี่นะครับนี่ นะครับ ก็คือสวยแล้วนะครับว่าจะตกลงเกี่ยวกันพรุ่งนี้นะครับเกี่ยวพรุ่งนี้ ก็ราคาก็น่าจะ หกพัน ได้แน่ หกพัน แต่ หกพัน เท่าไหร่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่น่าจะอยู่ หกพัน นั่นแหละ นะครับเนี่ยนะครับลักษณะ โอเคนะครับ ก็ถ้าคุณปล่อยน้ำช้านะครับ ข้าวมันก็จะเหลืองช้านะครับหนึ่งเรื่องสองถ้าคุณปล่อยน้ำเร็วนะครับ ข้าวคุณก็อาจจะม้านได้ไม่ได้เมล็ดดี การปล่อยน้ำก็ขึ้นอยู่กับ เมล็ดข้าวคุณด้วยนะครับว่าน้ำนมของคุณเนี่ยเต็มจากปลายรวงถึงโคนรวงหรือยังนะครับถ้าถึงโคนรวงแล้วก็ปล่อยได้แต่ถ้ายังไม่ถึงหรือว่าโดยดูโดยรวมแล้วเนี่ยยังก็เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าข้าวสามารถดึงน้ำนมจากโคนรวงไปสู่ ไปสู่ต้นได้อีกครั้งหนึ่งทำให้ข้าวคุณหมานนะครับ นี่นะครับ สวยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปขายก็อาจจะไปดูความชื้นด้วยนะครับว่าจะได้ดีไหมอันนี้เราปล่อยเหลืองที่สุดเท่าที่เคยปล่อยมาแล้วนะครับทุกทีผมจะไม่เคยปล่อยเหลืองขนาดนี้นะครับทุกทีผมเคี่ยวไปแล้วผมจะเอาน้ำหนัก เพราะผมเคยคิดเคยบวกแล้วว่า น้ำหนักหายไปมากกว่ากัน ยี่สิบถังเนี่ยเยอะนะครับต่อเกวียนเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ ก็คือสองร้อยกิโลเนี่ยหายไป นะครับกับ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยเรามองว่า ไม่ไม่ไหวแล้วครับมันมันเยอะไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ